วิธีการกินที่ถูกต้องนะครับ เราจะเริ่มจากของคาวก่อนนะครับ
ค่ะ
ไล่ไปของหวาน ตักเครื่องเคียงเสร็จนะครับ
ค่ะ
ตักข้าวตาม แล้วก็ซดน้ำมะลิลอยนะครับ หอมเย็นชื่นใจสุดๆเลยครับ เป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานครั้งแรกกับทาง True โดย True ซี เจ ใช่ไหมฮะ มีความสุขมากครับกับกับซีรีส์เรื่องนี้ ตื่นเต้นครับ หินมากครับ ปรับตัวเยอะครับ ปรับตัวเยอะ เรื่องเวลาเรื่องเรื่องบท มันก็เป็นที่มันใหม่ใหม่มาก แต่ก็สนุกแล้วก็เต็มที่มากครับ ตอนแรกที่เขาบอกมาก็บอกว่าเป็นเรื่องซีรีส์เกี่ยวกับการกินว่าพระเอกเป็นอะไรใครยังไงอะไรเงี้ยก็มีให้เราไปดูศึกษาคร่าวๆว่าของเป็นทางเกาหลีนะเขาทำเป็นสามซีซั่นเป็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ไปดูมาก็เฮ้ย สนใจแล้วก็อยากร่วมงานมากเพราะว่า มันใกล้ตัวแล้วก็ตรงกับอาชีพเราทำอยู่จริงๆคือเป็นนักชิมนักกินเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีใจและขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสครั้งนี้ฮะ สายป่านเป็นเด็กที่น่ารักมากครับตัวจริงนี่น่ารักเลยแล้วก็เป็นเด็กที่ ง่ายๆอะไรก็ได้ของจริงเป็นคนไม่เรื่องมากแล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจคนแคร์คนและเป็นเด็กที่มีความละเอียดสูงละเอียดในการทำงานกับคนใส่ใจคนมากรู้ว่าคนนี้รู้สึกยังไงต้องเข้าหาเขายังไงสายป่านจะมีจิตวิทยาเยอะมันช่วยทำให้เราทำงานเขาง่ายขึ้นเยอะมากครับ เต้ยนี่แบบโอ้โหแบบสุดทุกเม็ดจริงๆฮะได้จากพี่เต้ยเยอะมากละเอียดเป็นแบบอย่างกับเม็ดข้าวเลยฮะละเอียดทุกเม็ดจริงๆแค่ตาหลุดเฟรมไปบอกเอาใหม่เลยอะฝึกสมาธิไปไปในตัวเลยฮะดีมากครับดีมากยังบอกพี่เต้ยเลยว่าโอ้โหพี่เต้ยทำให้ผมเป็นคนที่ละเอียดขึ้นในในในการแสดงเราไม่ได้เก่งนะฮะแต่เราเข้าใจอะไรมากขึ้นว่าเฮ้ย แบบนี้สิแบบนี้สิพี่เต้ยจะมีคำชี้แนะให้ตลอดอย่างเช่นบางทีแบบเทคแรกแบบนี้ เฮ้ยพี่วินผ่านแล้วแต่ผมอยากได้เล่นเล่นอีกอย่างหนึ่งแล้วก็จะบอกโจทย์เรามาแล้วก็ตีความอย่างหนึ่งออกมาก็สนุกดีอย่างที่บอกคือ Let's Eat ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการกินแน่นอนแล้วก็อันที่สองคือเรื่องความสัมพันธ์ความผูกพันของเพื่อนแล้วก็ของคนที่อาศัยอยู่ในหอด้วยกันแต่ว่าผูกพันกันจนกลายเป็นคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จะมีเรื่องเรื่องของความรู้สึกของคนเข้ามาด้วยเช่นแบบเวลาคนเราหลงหลงรักใครแบบหลงรักเพื่อนตัวเองที่ใกล้ตัวเงี้ยอันเนี้ยเด็ดเพราะชีวิตจริงมีคนเป็นเยอะมากแล้วไม่รู้จะทางแสดงออกยังไงหาทางออกยังไงแต่สุดท้ายฮะ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มีแน่นอนครับรอดูว่าเป็นยังไงรับรองว่ามันครับ